ขอให้มีแต่ความคล่องตัวทุกอย่าง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป คำว่าไม่มี ไม่สำเร็จ ไม่สมปรารถนา
เป็นเลขห้า
จงอย่าปรากฏ แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
มาลุ้นตัวที่สามครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดแชร์ออกไปเพื่อ จะได้เป็นสะพานบุญ นี่เพื่อเป็นแนวทางครับ ของวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาลุ้นตัวที่สามกันครับ
ตัวที่สามแล้วนะครับ เอ๊เป็นเลขเก้าหรือเปล่านะ ไม่ศูนย์ก็เก้า
หกห้าศูนย์ หรือเก้าห้าศูนย์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดี เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับ ครับสวัสดีครับ